ลอตเตอรี่เนี่ยหวยเนี่ยมันเป็นสินค้าอย่างเดียวที่เขียนไว้80ดิบแต่จริงๆคนขายขายได้ตามใจชอบอยากจะขาย120ก็ได้อ,อยากจะขายร5 0ก็ได้อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เขียนว่าทําไมแปดติบในเมืม่อรัดไลซซึ่งน้ํายาในการกำกับดูแลโดยสิ้นเชิงพูดว่าอย่างนี้ครับคือแล้วยังมีหน้าออกมาบอกว่าออกไปเดินตรวจ ไม่เคยเจอสลากแพงเลยคุณตรวจที่ไหนไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหมไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหมไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหมคือคือในความรู้สึกของคนไม่เล่นเลยเนาะเราเรามีความรู้สึกว่าสํานักงานสลากกินแบ่งนี่ก็คือบ่อนบ่อนการพนันของรัฐใช่ไหมแล้วตั้งชื่อชัดเจนเลยว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล เราฟังเหมือนรัฐบาลมาแบ่งให้เราแต่จริงๆรัฐบาลไม่เคยแบ่งใครเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย <c oughs> กองตลาดเนี่ยก็คือยิ่งพิมพ์มามากเท่าไหร่เนี่ยก็คือเอาเงินจากคนจํานวนมากเนี่ยมาจ่ายให้คนจํานวนน้อยที่ถูกน้อยๆถูก<ม>ถูกเยอะจริงห้ากสิบล้านเนี่ยอย่าหวังว่ารัฐเขาจะเป็นคนจ่ายรัฐก็ไม่ได้จ่ายเลยเอาเงินจากพวกเราที่ซ <c oughs> ื้อไปแล้วแล้วไม่ถูก <c oughs> จ่ายคนนั้นแล้วเราพ็ดีจะไปกับเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยกินรวบรวบหมดทุกทางและการขยายของคุณเนี่ยนะขยายอีกเนี่ยเป็นการเพิ่มรายไดห้หน่วยงานของรัฐก็คือกองสลากใช่ไหม,มคุณเพิ่มมาแล้วเก้าเที่ยวสิบเที่ยว, <S <S ยวคุณยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันช่วยเรื่องราคาไม่ได้ถูกไหมคุณพิมพเพิมพ่มม,ม,ม,มาก,กี่เที่ยวแล้วจาก37ล้านเป็นร้อยล้านแล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโง่สามซากโง่ํามซากหรือเปล่าโง่แล้วโง่อีกคุณก็รู้วิธีนี้มันไม่ Mm hmm. แต่คุณก็ยังจะท,ทําวิธีนี้อกีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนําว่าผู้บริหารกองสลากลาออกทั้งหมดเพื่อมีคนฉลาดกว่านี้เข้าไปหวยอาจจะได้ถูกกว่านี้ค่ะ <Monster>